ค่ะอาจารย์เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบาย อาจารย์เอาให้เคลียร์ชัดตรงนี้ก่อน เพราะว่าชาวบ้านเขาอาจจะไม่ทราบว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยคืออะไรคะความหมายคืออะไร
คือเราต้องแบ่ง ตลาดเงินเนี่ย ออกเป็นสี่ก้อน ก้อนที่หนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยกับสถาบันการเงินเขากู้ยืมกันคราวนี้ถ้าเกิดสถาบันการเงินไปกู้ยืมกับธนาคารประเทศไทยเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
พูดง่ายๆว่า เขาต้องเสียดอกเบี้ยมากขึ้น
ค่ะ
จากเดิมเสีย ศูนย์จุดห้า เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดเขาให้กู้เขาก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสภาพคล่องระหว่างสถาบันการเงินกับธนาคารประเทศไทยผ่านตลาดซื้อคืนพันธบัตรอันนี้ก้อนหนึ่ง
ค่ะ
ก้อนที่สองเป็นเรื่องของธนาคารพาณิชย์รับฝากเงินกับประชาชนแล้วก็ปล่อยกู้อันนี้คืออีกก้อนหนึ่งก้อนที่สามเป็นเรื่องการลงทุนในตลาดหุ้น
อืม ค่ะ
เงินเข้าเงินออกในตลาดหุ้นเป็นเรื่องผลตอบแทนการลงทุนก้อนสุดท้ายเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องเอาเงินบาทไปแลกเงินตราต่างประเทศหรือเอาเงินตราต่างประเทศมาแลกเป็นเงินบาททั้งสี่ก้อนรวมกันเนี่ยเป็นสภาพคล่องโดยรวมทั้งหมด
ค่ะ
การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทำให้เงินเนี่ยราคาของเงินนี่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการปรับสภาพคล่องแต่ละที่ถ้าหากว่า แบงค์ ไม่ขึ้นแบงค์ขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมแบงค์คือพูดง่ายว่าพอธนาคารประเทศไทยปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายปั๊บเนี่ยมันจะซึมผ่าน เหมือนกับเป็นระบบขับเคลื่อนที่มันต่อเชื่อมจากจากเครื่องยนต์ไปเพลาอ่ะแล้วล้อหมุนอะไรประมาณนี้
อ่ะอันนี้คือแบงก์ชาติ
เขาเรียกว่า transmission
และอันนี้คือสถาบันการเงินและอีกฝั่งหนึ่งคือประชาชนตอนแรกเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยแบงก์ชาติกับสถาบันการเงินเขาเกี่ยวกัน
เออ โอเคอ่ะอันนี้นี่ แบงค์แบงค์ชาติกับสถาบันการเงินแล้วหลังจากนั้นสถาบันการเงินเนี่ยก็มาปรับมาปรับกับ
ค่ะ
ผู้ฝากเงินกับผู้กู้
อ๋อแสดงว่าถ้าจะกระทบเนี่ยมันจะสองส่วนก็คือกู้กับฝาก
อ่ะมันแน่นอนคือ ในสมัยก่อนนะในสมัยก่อนนะสมัยผมทำข่าวเมื่อสักสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ยพอธนาคารประเทศไทยประกาศขึ้นดอกเบี้ยปั๊บเนี่ยหรือประกาศเมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้ดอกเบี้ยนโยบายเขาเรียกว่าอัตราดอกเบี้ยซื้อรถ discount rate
ค่ะ
นะพอปรับขึ้นปั๊บ วันเดียวกันน่ะ แบงก์พาณิชย์ก็ขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้ข้างละเท่ากันขึ้นไปเลย
ค่ะ
นะขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากถ้าแบงก์ชาติปรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า แบงก์พาณิชย์ก็ปรับดอกเบี้ยเงินฝาก ศูนย์จุดสองห้า เงินกู้ ศูนย์จุดสองห้า อย่างนี้เลยเมื่อก่อน
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะตลาดนี่มันเปลี่ยนไปเยอะนะอันนึงเราต้องยอมรับว่าสภาพคล่องในระบบการเงินที่ไม่เกี่ยวกับแบงก์ชาตินะในสถาบันการเงินกับประชาชนเนี่ยสังเกตดูว่าแบงก์อ่ะถ้าเขาปล่อยสินเชื่อไม่ได้ เขาก็ไม่อยากรับฝากเงินเพราะถ้ารับฝากเงินมาแล้วแล้วเขาไปปล่อยต่อไปให้ธนาคารประเทศไทยกู้ไม่ได้เขาก็มีต้นทุนเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
การส่งผ่านมันอาจจะไม่รวดเร็วมากแต่ในท้ายที่สุด
ค่ะ
มันต้องขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ
คราวนี้ธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่งก็จะมีสภาพคล่องไม่เหมือนกันมีเงินฝากเข้าออกไม่เหมือนกันมีลูกค้าเงินสินเชื่ออะไรไม่เหมือนกันเขาก็ต้องพิจารณาว่าขณะนี้ความเหมาะสมไปทางไหนถ้าเขารู้สึกว่าเขาเริ่มตึงมือเขาอาจจะขยับดอกเบี้ยเงินฝาก
อืม ค่ะ
เพื่อให้คนมาฝากกับเขา ถ้าเขามีความรู้สึกว่าไม่ตึงมือเขาก็ยังไม่ขึ้น
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นจากการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเขาก็ต้องพิจารณาปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของเขาด้วย
แสดงว่าก็สามารถเป็นไปได้ทั้งว่าขึ้นขาเดียวก็ได้สองขาก็ได้
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นเร็วขึ้นช้าอันที่หนึ่ง
ค่ะ
ขึ้นขาเดียวก็ได้ขึ้นสองขาก็ได้แต่ขึ้นขาเดียวเนี่ยถ้าขึ้นต่อดอกเบี้ยเงินฝากแล้วไม่ขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยมันก็กินตัวเอง
อ๋อ
ขึ้นแต่ดอกเบี้ยเงินกู้ไม่ขึ้นเงินฝากมันก็ทุเรศเออมันง่ายๆอย่างนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาดูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
down the line ลงมาก็คือว่าสำหรับผู้ฝากเงินเอาเฉพาะธนาคารนะยังไม่ต้องไปเกี่ยวกับตลาดหุ้นยังไม่ต้องไปเกี่ยวกับหุ้นกู้ยังไม่ต้องไปเกี่ยวกับค่าเงินนะ
ค่ะ
เอาเฉพาะระหว่างธนาคารสถาบันการเงินกับลูกค้าเราแบ่งลูกค้าเป็นสองพวกอะลูกค้าเงินฝากกับลูกค้าเงินกู้หรือบางคนอาจจะเป็นทั้งกู้ทั้งฝากอ่าแล้วแล้วแต่ว่าน้ำหนักเป็นตรงไหนก็แล้วแต่
เอาแค่นั้นพอ ค่ะ ค่ะ
ความเป็นไปได้ที่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะค่อยๆขยับขึ้นมีแน่นอน
อืม
ความเป็นไปได้ที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้จะขยับขึ้นมีแน่นอนคราวนี้เรื่องเงินฝากเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะว่าคนฝากเงินเดือดร้อนน้อยได้ดอกเบี้ยน้อยก็จริงแต่เดือดร้อนน้อย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ส่วนคนกู้ที่มันเป็นก้อนใหญ่เนี่ยทั้ง
ค่ะ
บริษัทธุรกิจที่กู้เป็นสินเชื่อเอกชนสินเชื่อสินเชื่อบริษัทสินเชื่อธุรกิจแล้วก็ประชาชนจะรู้ว่าประชาชนเป็นหนี้ครัวเรือนสิบสี่ สิบห้าล้านล้านบาทอ่าโอเคเราเริ่มต้นอย่างนี้
ค่ะ เอาประชาชนที่เป็นหนี้
ประชาชนที่เป็นหนี้
หนี้บ้าน
อ้าวหนี้บ้านมีอย่างนี้หนี้บ้านถ้าเป็นหนี้เก่า ถ้าเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่ไม่ต้องคุย
ค่ะ ค่ะ
นะยกเว้นเมื่อไหร่มันเป็นลอยตัวลอยตัวต้องขยับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติเอาง่ายๆบางคนบอกพูดภาระมันเยอะเรานึกภาพอย่างนี้กู้หนึ่งล้านบาทถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รายจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเอ้ยต่อปี
เดี๋ยวต่อปี
เดือนละสองร้อยบาทเดือนละสองร้อยยี่สิบบาท
ค่ะ ที่เราจะต้องจ่ายต่องวดเพิ่มขึ้นก็ประมาณ สองร้อย บาทต่อเดือน
เออเพื่อให้การชำระดอกเบี้ยและเงินต้นเป็นไปตามกำหนดแล้วก็เท่ากับว่าเรากู้แล้วก็หมดภายในกี่ปีที่เราตกลงไว้
อันนี้คือตัวเลขสมมุตินะคะ
เออเออแต่แต่ถ้าเกิดเรากู้ร้อยล้านนี่ก็มันก็มันก็เยอะนะว่าเอาว่าห้าล้านเอาห้าล้านก็เดือนละปีละหมื่นกว่า
ค่ะ
หมื่นกว่าก็เฉลี่ยประมาณเดือนละแปดร้อยเก้าร้อย
ค่ะ
ไอเนี้ยมันทำให้กำลังซื้อของประชาชนต้องลดลงแน่
แผ่วลงใช่ไหมอาจารย์คะ
อ่า ส่วนเรื่องของการกู้ใหม่กู้ใหม่ก็ต้องเป็น
เช่นจะซื้อบ้านใหม่
ก็ต้องเป็นอัตราดอกเบี้ยใหม่ซึ่งผมคิดว่าแบงก์อาจจะมีโปรโมชั่นช่วงนี้เพราะก็อยากปล่อยสินเชื่อถูกไหมถ้าลูกค้ามันโอเคก็อยากจะปล่อย
แต่ละ แต่หลายคนก็บอกว่าไม่เอาแล้วนะไอ้อัตราดอกเบี้ยคงที่อะแต่ละแบงก์อะอาจารย์คะ
อ่าแน่นอนเขาก็ต้องเขาก็ต้อง
โปรไม่มีแล้วสามปีอะ
save ไม่เขาก็ต้อง save ตัวเองไว้ก็ลอยตัวก็ลอยตัวเราก็นั่งคำนวณดูสิว่าเขาอิงกับอะไรอิงกับ เอ็ม แอล อาร์ อิงกับ เอ็ม แอล อาร์ สุทธิแล้วมันเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
นะส่วนเรื่องของการผ่อนรถถ้าคุณเป็นลูกหนี้อยู่แล้วผ่อนรถเนี่ยไม่มีการขึ้นระหว่างทางเพราะคำนวณล่วงหน้าไปหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ก็เป็นของใหม่ไป
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งที่จะเป็นเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าบริษัทต่างๆที่เขาออกหุ้นกู้
ค่ะ
อาจต้องมีต้นทุนเพิ่มแล้วบริษัทพวกนี้ก็ก็อาจจะเป็นสถาบันการเงินไอ้พวกที่เอาจำนำรถยนต์อะไรต่ออะไรพวกนี้พวกนี้ก็ต้องมาขึ้นกับไอ้คนที่จะไปไปไปกู้ในอนาคต
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งฝั่งที่ได้และฝั่งที่เสียนะฝั่งที่ฝั่งที่ได้ก็ผู้ฝากเงิน saving อ่าพวก
ค่ะ อันนั้นก็ยิ้มไป
อ่าก็ไม่ไม่ถึงก็ยิ้มหรอกมันขึ้นมาปะโถเอ้ยนิดนึงแล้วเวลามันขึ้นนะผมบอกเลยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยถ้าขึ้นก็ขึ้นสิบตังค์
เอออาจารย์ ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นกันสองยี่ห้าตังค์ไม่หรอกเออ
เออ
แต่มันไม่เร็วรอบนี้มันไม่พัวพะแล้วดีไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยทั้งเงินฝากและเงินกู้ไปอีกสักระยะหนึ่ง
หมายถึงว่าทิศ
ยังไหวยังไหว
หมายถึงว่าทิศทางของแบงก์ต่างๆที่ออกมาพูดในตอนนี้เขาก็บอกว่ารอบนี้ถึงแม้ว่าแบงก์ชาติจะประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ก็ตามแต่ แต่รอบนี้เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ขึ้นทันทีตรึงไปก่อนในรอบแรก
ก็ก็ก็ไม่เสียหายอะไรก็เขาไม่ขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากเขาไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
ค่ะ ค่ะ
สภาพคล่องมันมีมันอยู่ที่ว่าสภาพคล่องมีไหมตัวแบงก์อยู่ได้ด้วยเงินฝาก
เออ ค่ะ
ถ้าไม่มีคนฝากเงินจากที่ไหนไปปล่อยกู้
ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดไปปล่อยกู้แล้วดอกเบี้ยมันไปปล่อยกู้แล้วลูกหนี้มีปัญหาไม่ได้เงินคืนมาทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยมันจะเอาเงินที่ไหนมาปล่อยต่อ
และงี้ประชาชนทั่วไปที่ฟังอยู่แล้วเขาเป็นหนี้อยู่งี้ต้องไปรีเช็คหรือว่าโทรเช็คกับแบงค์ไหมคะอาจารย์
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำ
เขาจะมีมาบอกแล้วไหมว่าเนี่ยคุณจะต้องผ่อนต่องวดเท่านี้เท่านี้แล้วนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่เฉยๆมันยังไม่มาถึงเวลานั้น
แล้วต้องทำอะไรคะอยู่เฉยๆเผื่อตัวเลขมันตกใจไงอาจารย์ยุน
ไม่ตกใจเลยถ้าบอกอย่างนี้ไม่ตกใจ
ค่ะ
เราก็ถ้าเกิดเรากู้แบงค์ผ่อนบ้านอยู่ถ้าผ่อนรถไม่ต้องพูดนะไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ผ่อนบ้านอยู่ก็ลองคำนวณดูสิ
อืม
ว่าเราเหลือระยะเวลากู้อีกกี่ปี
ค่ะ
เราเหลือเงินเราเราเหลือเงินต้นที่จะต้องมาคิดดอกเบี้ยเนี่ยกี่ปี
ค่ะ
ไอเออเป็นเงินเท่าไหร่เราก็ลองคำนวณดูสิเดิมเคยเสีย หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เสียเป็น หกจุดสองห้า เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแค่มากน้อยแค่ไหนก็ต้องเอาดอกเบี้ยต่อปีคูณเข้าไปเลยแล้วมันเป็นหักต้นหักดอกด้วยเพราะฉะนั้นมันมันมีสูตรในการคำนวณแล้วถ้าเกิดมันไม่มันไม่ถึงกับไม่ไหวหรอกผมบอกให้อย่างนี้กัน
ค่ะ แต่ถ้ามันเป็นลูกค้าเก่าแบบนี้เท่ากับว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้เพิ่มต่องวดแต่มันจะทำให้เราเนี่ยผ่อนยาวนานขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อ้าวถ้าเกิดเราผ่อนเท่าเดิมมันมันผ่อนไม่ครบอ่ะมันก็ต้องยาวขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเพิ่มการผ่อนมันก็จะหมดตามจำนวนหมดตามปีที่เราต้องการอันนี้มันขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับกระแสเงินสดของเราด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องขี้หูขี้ตาคือพูดง่ายๆว่ามันผิดไปนิดหน่อยมันไม่เป็นไรหรอกเออมันไม่ได้ทุกเว้นเออดอกเบี้ยมันขึ้นไป
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเรื่องใหญ่เว้ย
อันนี้เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฟังเช่นเดียวกัน คือเรื่องของการเมืองทำไมวันนี้สภาล่มอีกแล้ว
โอ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ
้